วันนี้จะมารีวิว บีบีกันอัดแก๊สนะครับ สนใจสินค้าติดต่อตามนี้นะครับ ทิวคลองถมนะครับ T ID Line นะครับ tot43211 นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวทีละตัวนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าตัวไหนก็ให้ติดต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็น ดูตัวนี้นะครับ นี่ก๊อกนะครับ ตัวนี้เป็นคราบซิลิโคนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าตัวไหนให้แคปหน้าจอมานะครับ ก๊อกกับ มีแมกกาซีนให้นะครับ ค้างสไลด์ได้ครับ น้ำหนัก ประมาณ1 กิโลนะครับ โอเคนะครับ จะไล่ทีละตัวไปครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่2นะครับ เบบี้นะครับ ไฮคาปา เป็นไซส์ compact นะครับ มี magazine นะครับ จุได้ลูกเยอะ ลูก จุได้เยอะนะครับ เรียงฟันปลานะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะไล่ไปทีละตัวเพราะว่า รีวิวนานไม่ได้ครับ เดี๋ยว คลิปจะยาวไป นะครับ ตัวนี้เป็นคราบซิลิโคนนะครับเป็นของใหม่นะครับ สวยครับ แมกกาซีนครับ พวกนี้จะมีกล่องให้มีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ มีอะไรมาแล้วก็แถมไปตามนั้นนะครับ สนใจก็แคปรูปนะครับ น้ำหนักกิโลได้นะครับ ยิงลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ มี safe นะครับ safe ได้ ตัวนี้นะครับ คราบซิลิโคนนะครับ เช็ดออกได้ Safe ได้นะครับ safe ปืน safe ได้ทุกตัวนะครับ แต่จะไม่ได้รีวิว ให้ดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป ตัวนี้จะเป็น นะครับ ตัวนี้ถอดได้นะครับ จุกถอดได้ ตัวนี้แม็กใหญ่ครับ อัดแก๊สได้เยอะครับ แม็กฟันคู่ ตัวนี้เป็นตระกูล M1911 นะครับคลาสสิกครับ แม็กครับ ครับ สนใจก็ติดต่อตามนี้ครับ นะครับเดี๋ยวมาดูตัวลูกโม่กันนะครับ ลูกโม่ ตัวนี้เหลือตัวเดียวนะ ตัวนี้เป็น รุ่นออกมาแรกๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น 2.5 นิ้วนะครับ มีติดเหรียญนะครับตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่เวอร์ชั่นเก่าจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับเหลือกระบอกเดียว safe ได้ครับ safe ได้ บดโม่ได้ครับ ดันลูกออกได้ครับ ครับ ตัวนี้สี เงินครับ เหมือนกันครับ มาดูตัวนี้นะครับ จุกถอดออกได้นะครับ สวยครับ น้ำหนักน่าจะประมาณโลครึ่งนะครับตอนนี้ แม็กใหญ่ถังแก๊สใหญ่ มีระบบ safe ได้ครับ ถ้า safe แล้วมันจะลั่นไกลไม่ได้ครับ มีระบบหลังอ่อนด้วย นะครับ โอเค มาไล่ไปทีละตัว ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้ก๊อก19ราคาถูกนะครับเพราะว่า จะโละสต็อกแล้วนะครับเพราะว่า จะโละออก ก๊อก19ครับ คราบซิลิโคนครับเช็ดออกได้ครับแม็กอันนึง งานเหมือนของจริงครับ ลำกล้องน่าจะมีเกลียวด้วยผมไม่แน่ใจ ลำกล้องมีเกลียวนะครับใส่เก็บเสียงได้ นะครับ ยิงปืนแขวนสไลด์เหมือนปืนจริงครับ นะ safe จะอยู่ตรงนี้นะครับ safe เปิดพัดลมนะครับ ค่อนข้างร้อน ตัวนี้จะเป็น ตัว คลาสสิกนะครับ โม่คลาสสิกเป็นโม่สะสม ตัวนี้จะเป็น ของงานสะสม นะ จะเป็นคาวบอยคาวบอยนะครับ รุ่นนี้หายากนะครับ น่าเก็บสะสมนะครับ ใส่ลูกแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ MK1 ของไต้หวัน นะครับ ตัวนี้แรงนะครับวิ่ง400กว่าความแรงนะครับ เป็นระบบอัดแก๊ส ตัวนี้ จะเป็นของ บาเลต้า M92 นะครับ ตัวนี้แม็กใหญ่นะครับ จุลูกฟันคู่นะครับ จุลูกแบบเรียงแถวนะครับ ปรับโหมดได้นะครับซ้ายขวา น้ำหนักน่าจะประมาณโลครับ ตัวนี้จะเป็นของ WE บาเลต้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ M9A1 ตัวนี้จะเป็นคราบซิลิโคนนะครับมันเช็ดออกได้นะครับ แมคโคร ของ WE นะครับของไต้หวัน ตัวนี้จะมีระบบออโต้ด้วยนะครับ M9A1 มีรางนะครับเอาไว้ใส่พวกเลเซอร์พวกไฟฉายได้ครับ กลไกคล้ายๆกันกับตัวนั้นนะครับ แล้วก็ ตัวนี้น่าจะเป็น ตัวนี้น่าจะ M เหมือนกันครับ 9A1 บล็อก19น่าจะเหลือ2ตัวนะครับ M9A1 เหลือ2ตัว ตัวนี้จะเป็นของ WE M1911 นะครับสีเงินนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับ สีเงินดำด้านนะครับ marking ครับ นะครับ ทรงคลาสสิก นะ ตัวนี้จะมีระบบ safe เหมือนกันนะครับปืนทุกตัวมี safe นะครับ safe ได้ครับถ้า safe แล้วมันจะลั่นไกไม่ได้ครับ ถ้า safe อะนะครับ safe แล้วจะกดไม่ได้ พอ safe ลงนะครับถ้ากดตัวนี้ก็ไม่ได้นะครับเราต้องกดหลังอ่อนด้วย สนใจก็ติดต่อมาตามนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น บล็อก19เหมือนตัวที่แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นก๊อก18นะครับ หมดแล้วก็ไม่ได้ นำมาขายแล้วนะครับ ถ้าจะขายลดออกนะครับ ดูหน่อย ตัวนี้ก๊อก18ตัวนี้มันจะเป็นคราบซิลิโคนนะครับ มันเช็ดออกได้นะครับ คราบสเปรย์ซิลิโคน เป็นปืนใหม่ทุกกระบอกครับ นะครับ เช็ดออกได้ มันเป็นคราบ ซิลิโคนเท่านั้นครับ เช็ดออกได้ครับ safe ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ safe ไกนะครับ ตัวนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งมันจะมีระบบยิง semi ได้นะครับกึ่งอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ระบบ auto นะครับ ยิงรัวได้นะครับ มี2ระบบ ล็อก18ตัวนี้มาดูของอาร์มี่นะครับค่ายอาร์มี่ ค่ายอาร์มี่งานก็สวยนะครับ อาร์มี่นี่ทำงาน marking สวย นะครับ นะ สวยครับน้ำหนักก็น่าจะประมาณโล ได้ครับ magazine มีให้ครับ มีบ่าบอแม็กครับบ่าบอแม็ก ไกแตก ครับ ศูนย์ปรับได้ มีระบบหลังอ่อนนะครับ โอเคนะครับก็ตามนี้ สนใจก็ให้แคปรูปเลย ตัวไหนนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่น R30 ตัวนี้ R30 ตัวนี้น่าจะเป็น R28 ตัวนี้รุ่น R28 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 ครับนี่ไกแต่งดำครับ มีหลังอ่อนนะครับ มีระบบ safe นะครับ safe ไก ตัวนี้จะออกดำ ดำบอลนะครับ สวยอีกแบบ นะครับ จะรีวิวเร็วๆหน่อยนะครับเพราะว่า เราคลิปจะยาวครับเวลาอัพลงแล้วมัน เน็ตผมมันช้า ตัวนี้น่าจะรุ่นเดียวกันนะครับ รุ่นเดียวกันกับตัวนั้นนะครับ R28 เหมือนกัน ตัวนี้ R17 ตัวนี้ก็สวยนะครับเป็นก๊อก ของ R17 marking จะสวยกว่าของ WE นะครับผมว่า งานจะทำมาเหมือนสมจริงกว่า น้ำหนักน่าจะประมาณโลครับเท่าของจริงครับ คราบซิลิโคนนะครับเช็ดออกได้นะครับตัวนี้ เป็นแค่คราบซิลิโคนฉีดไว้เฉยครับ ตัวนี้มันจะมีข้อดีอย่างนึงนะครับดูดีๆนะครับ มันจะมี marking ตัว G นะครับเหมือนของจริงนะครับ marking เซาะร่องนะครับ ถ้าตัวนี้ด้ามนะครับ ด้ามก็ตีตากองนะครับ นะครับ จะรีวิวไวๆหน่อย ตัวนี้น่าจะเป็น R27 นะครับ ผมจะมีขายเฉพาะตัวที่ลงไว้นะครับถ้านอกนั้นไม่มีแล้วนะครับ เพราะไม่ค่อยได้นำเข้ามาจำหน่ายแล้วครับ ตัวนี้เป็น R27 ประกับเต็มครับ นะครับ ไกเจาะรูนะครับใจแต่ง ด้ามติดเหรียญนะครับ ประกับยางเต็ม มีระบบหลังอ่อนนะครับ safety มีระบบ safe ไก ปุ่มปลดแม็กดำ สวยครับ นะครับ safe ไกได้ ปลด ออกมา แล้วก็เอาตัวใหม่มาให้ดูอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้นะครับสนใจก็แคปมาแล้วกันครับ ตัวเหลือตัวนึง มันจะเป็นโม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น2 นิ้วนะครับ ตัวนี้มันจะตีตา จะยิงลายสมิธนะครับอนัสสันนะครับ ลายตรงนี้ครับ เป็นคราบนะครับ เช็ดออกได้ครับนะครับ มีลายแต่ว่าถ้าดูในกล้องอาจจะไม่ค่อยชัด โอเคนะครับสนใจยังไงก็ติดต่อมานะครับให้ติดต่อตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวปืนอัดลมชักยิงทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับ